เกมนี้อย่าหวังนะผมไม่ฟลุกเหมือนเกมที่แล้วแล้วนะ
หือ
<laughs> ไม่ฟลุกเหมือนเกมที่แล้วแล้วนะ
หวังได้อยู่
<laughs> หวังอะไรอ่ะ
หวังได้อยู่
เกมที่แล้วใช้อะไรอ่ะเมื่อกี้คูณอะไรวะคูณสี่ <laughs> ใช่ไหมคูณสี่เปล่าหรือคูณแปดไม่รู้จำไม่ได้ละ
คูณแปด
เออคูณแปดเออ
กูไปพลาดตรงที่ว่า เอ้า ไอ้ตรงนี้มันมี นึกว่ามันมีแค่สองตัว เอาสรุปแม่งวิ่งมาสาม ถึงไหมวะ
ตรงไหนอ่ะ ถึงถึงถึง กด เอฟ สองทียังไงก็ถึง
ใช่
คูณแปดที่พี่อวยพรนี่หว่าจำได้แล้ว เนี่ยพี่ขอให้ผมร่ำรวย
อืม
<laughs> พี่แช่งให้ผมรวย <laughs> ถ้าพี่แช่งให้ผมรวยพี่ก็จะสบายไปด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นมึงต้องรวย แล้วมึงมาปิดบ้านให้กูด้วย
เฮ้ยถ้าผมรวยไม่มีปัญหาหรอก ปิดใส่กุญแจไว้เลยใช่ไหม
อุ๊ย
<laughs> เขาไม่ใช่ปิดอย่างนั้นหรอ
เอ้า
อะไร
มีรถวิ่งมา สีชมพูแป๊ดเลยดู
ไหนซ้ายขวาหน้าหลัง
ขวา
ถนนเนาะ
ใช่ ที่ถนนน่ะ
อ๋อเห็นแล้วนี่เมื่อกี้อ้าวมันไม่นั่นนะ
อ้าว
มันเข้าหมู่บ้านเล็ก
เข้าบ้านนี้ เข้าบ้านนี้ ส่วนเราไปบ้านนู้น
เราไปทานปล่อยจรวด
ส่วนเพื่อน ส่วนเพื่อนไปนู้น มาร์กไว้ก่อน เพื่อน มีคน
เพื่อนบอกอ๋อไปตรงนั้นเหรอได้
เรียบร้อยกู คูณหกอยู่นี่ กูอยู่กลางอากาศอยู่เลย
<laughs> เพื่อนมึงโยนขึ้นมาได้ป่ะ
เดี๋ยวกูไปเก็บ
<laughs> โยนขึ้นมาบนอากาศเนี่ยแหละผมรับเอง จรวดอีลอนมัสก์หรือเปล่าเนี่ย
SpaceX เหรอ
ใช่
เห็นว่าราคาถูกลงแล้วอะ
จรวด
ท่องเที่ยวอวกาศ
ใช่ใช่อีลอนไปใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นแล้วอะ ใช้เชื้อเพลิงที่สามารถผลิตได้จากดาวอังคาร แล้วก็ทำฐานจอด ฐานยิงจรวดอะแบบกลับยิงเสร็จกลับมาจอดได้อะ
อ่า
ที่เขาลงคลิปกันอยู่ว่าสำเร็จแล้วอะ
อ่า ใช่ ให้การท่องเที่ยวในอวกาศตอนนี้ แม่งเป็นอะไรที่แบบสัตว์เลี้ยงน่าสนใจ
เชื่อไหมการไปท่องเที่ยวในอวกาศอะผมรู้สึกปลอดภัยกว่าการลงไปใต้ทะเลอีกนะ
ใช่ไหม
ใช่ใต้ทะเลดูอันตราย กับแรง กดแรงอัดของน้ำอะแรงเออ มันอันตรายมากถ้าเป็นไปได้ไปอวกาศดีกว่าใครจะไปรู้ผมอาจจะไป นั่งเล่น PUBG อยู่ที่ดาวอังคารก็ได้
เขายังไม่ส่งโมดูลไอ้นี่ไปเลย
ลากสายแลนไปให้ด้วยนะ <laughs> เฮ้ยคิดอะไรมากผมว่ามนุษย์โลกทำได้อยู่แล้วเรื่องแค่นี้เองง่ายๆแค่สร้างระบบสื่อสารในอวกาศยากตรงไหนใช่ไหมพี่
อืม ประมาณนั้นแหละ
ขนาดสร้างรถแล้วเอาไปขับเล่นบนอวกาศยังทำได้เลย รถสำรวจอะ
มึงกับกูได้ทันใช้อะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวกระโดดเลยนะเรามีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะ
ก็นั่นไง กูถึงบอกไง มึงกับกูอะแท้ ทันได้ใช้อะ
ใช่ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะนะ
อ้าว เพื่อน เพื่อนเป็นลม เพื่อนลมจับ
ทำไมอะพักผ่อนน้อยอะหน้ามืดเป่าเต็มแล้วว่า เอื้อตก พี่อย่ามายืนบนกระจกนะ ร่วงนะ อันตรายนะ นี่วิ่งชนก็แตกแล้วกระจกที่นี่โอเคเต็มเลยอย่างเต็มหมดละ ของเต็มแล้วด้วย อะไรมันเต็มวะอ๋อ ใช้ได้ ของเล่นทั้งนั้นแหละ พายุมาแล้วเห็นไหม <laughs> หา
ต้องเล่นเปล่าวะ
อะไรอะ
เพลงนี้
อย่าเลยปล่อยผ่านไปก็ได้
<laughs>
ถึงเวลาตัดก็ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เผื่อๆผมตัดทิ้งซะด้วยซ้ำไม่บุกเนี่ย
เดี๋ยวโดนอะไร โดนลิขสิทธิ์
ไม่โดนหรอกท่อนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไปยัง เพื่อนแตกไปแล้ว
มีรถไหมอ่ะ
มีหน้าฐานเลย
เก็บ เก็บเสียง เอ อาร์ เป่าเต็ม
ก็ดี
เก็บไม่ได้
อยู่ไหนวะ
วิ่งมาหาผม ขับรถมาเลยก็ได้
ไปแล้วใช่ไหม
ได้ไปเลยก็ได้
ไปรวมไหม ไปรวมกับเพื่อนไหม
ไม่ เพื่อนอะต้องมาหาเราเพื่อนต้องมาหาเรา
ทำไมอ่ะ อ่า เพื่อน เพื่อนไม่มาหาเราแล้ว เพื่อนเกลียดเราแล้ว
อ่าอันแล้วไป
งั้นเราไปกลางวงเลย
เอ๊ะอะไรชี้ชี้ ไม่มีเป่าสามเลยแถวนี้ โอ้โห เอ็ม
ไม่ค่อยมีหรอก
สองสี่เก้า
เดี๋ยวขึ้นไปหาลูกปืนอีกหน่อยนึงก่อน เอา มาเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้ว เครื่องบินมาแล้ว
เอ้ยหยิบผิด
เครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินมาแล้ว เครื่องมาแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอเค ลนไปหมดเลย ได้นี่มาละ
นี่ลงแมงนี่เลย
นี่อักสีชมพู
นั่น สุดยอด
ไม่รู้ยิงโดนป่ะนะ
เออ ไม่ได้ต่างกันหรอก ถ้าไปลงแผ่นน้ำแข็งไง ได้เปล่าวะ
ตรงไหนอะ
แผ่นน้ำแข็งข้างนอกเนี่ย
ได้ได้ได้เอาแผ่นไหนอะ
แผ่นนี้ แผ่นนี้ แผ่นใหญ่แผ่นนี้
โอเคนึกว่าจะเอาแผ่นขวา แผ่นขวาที่มันมีเช็ดหน้าหน่อยเนี่ย
อ๋อได้นะแผ่นนั้นก็ได้
โอเค ไป
ไปเลยเหรอ
ก็พี่บอกแผ่นนี้อ่ะ
เนี่ยนะ เชิดหน้านึกว่าแผ่นนู้น
เนี่ย เมื่อผมหมายผมถึงแผ่นนี้
เออแผ่นนี้กับแผ่นนี้
มีทางขึ้น
หน้าไปก้อนใหญ่ตรงนู้นนะ
ข้างหลังเหรอ
เออ
ล่อนไปก็ได้ล่อนไปดูกันก็ได้ไม่มีอะไรก็ลอกว่ายน้ำกลับมา ไม่ไกลเท่าไหร่ ขึ้นได้ไหมอ่ะผมขึ้นไม่ทันแล้วอ่ะผมดิ่งลงมาแล้ว
เอาเหรอ น่าจะได้นะ
ใช่ แล้ววงหนีไหมคิดว่า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เหลือผมว่า
กูเสี่ยงมา
ไม่เหลือ เฮ้ยเกาะใหญ่ใหญ่อยู่นะที่นี่
โอ้เหี้ยอย่างใหญ่เลย <chuckles> อย่างใหญ่อะ
เออใหญ่เหมือนกันนะ
ขึ้นยังไงวะ ขึ้นยังไงวะแต่ว่า
เฮ้ยผมเข้ามาข้างในเขาได้ไหมเนี่ย
เข้าไปดูดิ
อ๋อไม่ได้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  ผมกลับไปอยู่ก้อนหินที่ mark ดีกว่า
โอเค
ไม่ไม่มีทางขึ้นโอ้โหทะเลดำ
เอาเหรอ
ใช่จากข้างล่างไม่มีทางขึ้น
<chuckles> เอาไอ้สัส <chuckles> ต้องไปแผ่นนู้นแทนหวย <chuckles>
cancel เลย cancel เลยเปลี่ยนแผ่นเลย
ไปเลยดีกว่า
แผ่น mark เหลืองพี่แผ่น mark เหลือง แผ่น mark พี่เลย ดีนะวงไม่ไกลเท่าไหร่
เออ
ในชีวิตจริงนี่แข็งตายเลยเนี่ยมาว่ายน้ำ <laughs> ในหิมะเงี้ย
อื้อฮือในน้ำเย็น
แล้วแต่งตัว <laughs> อย่างกับหน้าร้อน
อ่าแม่งมีเสียงยิงกันแล้ว มีรถอยู่บนเขา
โอเค
อีกนานเลย
อีกนานเลยกว่าจะถึง <laughs> มีคนโดดร่มลงบนเขาด้วยนะ
เออ
ที่รถตรงนั้นหรือเปล่า
น่าจะ น่าจะเพื่อนมันมาแล้วมั้งเรียกเพื่อนมาหรือว่ายังไงเนี่ยแหละ
อ่าขับรถ
มารวมกัน อย่างน้อยกูก็อยู่ในวงอ่ะ
ใช่ เกมนี้เราเป็นอะไรอะแมวน้ำเหรอ
แมวน้ำแมวน้ำ นี่จริงๆในแผนที่เราถึงแล้วนี่
มันอยู่ข้างใต้พี่มันอยู่ใต้น้ำพี่พี่ลองดำลงไปดูเลย
สัตว์เอ้ย
มีเปล่าวะ ไม่มี เนี่ยถ้าเกิดในถ้า
เออ ไอแผ่นนั้นน่ะไม่มี
ไอแผ่นที่เรา mark อะไม่มี <laughs> แต่ไอแผ่นนี้อะมีแน่ๆแล้วทำไมไม่มีอะ
เออไอแผ่นที่มา ไอแผ่นที่ mark ไม่มี
มันดำน้ำลงไปดูแล้วก็ไม่เจอ
จริง ไม่รู้อ่ะขึ้นแผ่นนี้แล้ว
นอนเป็นสิงโตทะเลเลยเดี๋ยว
แมวน้ำอ๋อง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 อยู่อะ
<laughs> อ่าเอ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 า เฮ้ยเฟี้ยวดีว่ะทีนี้ทรายอันตรายทรายอันตรายทรายอันตราย
<laughs>
เฮ้ยแต่มันอยู่นอกวงไม่อันตรายหรอก
เดี๋ยว ทางต่อไปเราจะขึ้นทางไหน
มีโย
<chuckles> จะไปตรงกลางหรือจะไปซ้าย เอ้ยจะไปขวา
ขอดูวงกัน
แต่จากเสียงปืนกูว่ากูไปไปไปขวาดีกว่ามั้ง
ซซ้ายพี่ ซ้ายมันขึ้นแล้วเข้าวงเลยไง
โอเคไป
ขวาขึ้นแล้วต้องวิ่ง โอเค โล่งๆหน่อยแต่อยู่ได้เพราะเราอยู่ใต้เนิน
ไปอยู่หลังเรือไหม
นอกวงพี่ <laughs> ผมก็อยากจะทำอยู่แต่มันนอกวง
ซิลอีกแล้วเหรอ <chuckles>
ใช่
นี่มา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 นี่
ว่าไง แล้วพอวงมาพี่ก็ต้องขึ้นไปอยู่ดีแหละ <laughs> นั่นนะพี่หันไปดูเกาะที่เราพี่ที่พี่โดดลงอ่ะพี่เห็นไหมว่าข้างใต้มันใสอ่ะ
เออ
เออเกาะบัก
เกาะบัก
เฮ้ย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  มันจอดอ่ะ
จอดจะขึ้นสิ
ขอไปดูหน่อยขอไปดูหน่อย ซ้ายระวังพารามอเตอร์ ลงจอด
จอดดิจอดมึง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 ลงมึงต้องลง มึงต้องลงจอดมึงต้องลงจอด
เฮ้ยลงลงน้ำลงน้ำ ถ้ามันลงน้ำแล้วมันขึ้นมาทางเราอ่ะ นึกภาพว่ามันลงน้ำแล้วมันเอ้ยพี่พี่พี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไก่ตื่นแล้วไก่ตื่นแล้วไก่ตื่นแล้ว เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
สามสอง ยังนะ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 โอ้ยมาสองตัวมาสองตัว
เฮ้ยมีมี ถอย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  <laughs> มาสองตัวถอยหน่อย
โดนมันโดนโดนโดน
อ๋อ เอาไป มึงควันกูไฟ เรียบร้อยด็อก <laughs> มึงฟันมึงควันกูไฟเอาดิรู้จักควันไฟเปล่า
<chuckles> เรียนเปล่าเรียนเปล่าดับเพลิงอ่ะเรียนเปล่า
ต้องเข้าอ่ะเอาไงดี
เข้าเลย
เอ้ยขวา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 ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเราไม่เห็นเรา วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
ขึ้นขวาเลยไหมขึ้นขวาเลยไหมอย่าตามหลังดิ ขึ้นขวาเลยไหม
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยที่จะตก
ตรงนี้ขึ้นได้พี่ เราจะออกซ้ายเข้าวงเลยไหม
ไป ได้เลยก็ได้
ล่างเนินนี้ถ้าอยู่มันโล่งมากเลยถ้าใครวิ่งมาที่เห็นเราเต็มๆเลยเฮ้ยมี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 ดักอยู่มีดักอยู่
ไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้าระวังระวัง นั่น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 มาร์คส้มหลังเนินมาร์คส้ม โดนไม่น็อก ไม่มีไฟนะพี่ลูกเดียวด้วย
อื้อหือ
ระเบิด ไม่โดน หมอบหมอบหมอบแล้วหมอบดีกว่าพี่หมอบดีกว่า ข้างหลังอ่ะมีอีกตี้หนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตี้เดียวกับไอ้ตัวนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะอีกตีนึงก็ยิงอยู่นั่นน่ะ
โดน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 ผมโดนผม ไอ้เหี้ยเอ้ย
อือหือไอ้สัตว์
ก็คือไม่มีทางเข้า
โอ้ย
ไปปาระเบิดทิ้งไปลูก